เต้าส่วน เต้าทึง เต้าฮวย เต้าหู้ ขนมหวานตระกูลเต้า ฟังจากชื่อแล้วก็มีแต่เต้า เต้า เต้าเหมือนกันไปหมด วันนี้เราจะพามาแยกความแตกต่างให้เห็นกันแบบชัดๆ ต้องบอกว่าชื่อขนมหวานอย่างเต้าฮวย เต้าทึง และเต้าหู้ ที่มีขายแทบทุกตลาดและทุกชุมชน คนไทยไม่ได้คิดชื่อเมนูนี้ขึ้นมาใหม่ แต่เป็นชื่อเรียกที่มาจากสำเนียงฮกเกี้ยน หรือแต้จิ๋ว อาหารตระกูลเต้า มีที่มาจากคำศัพท์ภาษาจีนอย่างคำว่าโต้ หรือมีความหมายว่าถั่ว เป็นอันเข้าใจว่าอาหารที่ขึ้นต้นว่าเต้าทุกอย่าง เช่น เต้าหู้ เต้าหู้ยี้ เต้าเจี้ยว เต้าฮวย เต้าทึง เต้าส่วน ล้วนแล้วทำมาจากถั่วทั้งสิ้น เต้าฮวย มาจากภาษาจีนว่าเต้าฮวา หน้าตาคล้ายเต้าหู้สีขาวนิ่มๆ คนไทยจะรู้จักเต้าฮวยในรูปแบบใส่น้ำขิง กินร้อนกับปาท่องโก๋กรอบ เรียกว่าเต้าฮวยร้อน ส่วนที่เริ่มฮิตขึ้นมาในยุคหลังก็คือเต้าฮวยเย็น กินกับฟรุตสลัดหรือใส่นมสด ทั้งคู่เรียกว่าเต้าฮวยเหมือนกัน เต้าฮวยหรือเต้าฮวานี้ คนจีนในบางแห่งยังนำไปราดซอสเผ็ด หรือใส่กินกับก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหารคาวด้วย แล้วเต้าฮวยกับเต้าหู้แตกต่างกันอย่างไร เต้าฮวยแตกต่างจากเต้าหู้ตรงที่หลังจากน้ำเต้าหู้เกาะตัวเป็นก้อนแล้วไม่ได้ไล่น้ำออก ลักษณะจึงนิ่มและแตกตัวง่ายกว่าเต้าหู้ที่มีการบีบอัดใส่บล็อกและลิดน้ำออกให้แน่นขึ้น พูดง่ายๆก็คือเต้าฮวยคือร่างก่อนที่จะเป็นเต้าหู้นั่นเอง เต้าทึงมาจากภาษาจีนว่าเต้าทัง ซึ่งทังหมายถึงน้ำแกง เมนูแสนชื่นใจนี้ก็คือถั่วต้มน้ำตาลที่ใส่วัตถุดิบหลายอย่างรวมกัน ระดับการจัดเต็มของเครื่องก็ขึ้นอยู่กับร้าน แต่หลักๆแล้วจะมีถั่วเขียว เม็ดบัว ลูกเดือย พุทราจีนเชื่อม แป้งกรอบ แปะก๊วย ใส่ในน้ำเชื่อม หรือน้ำลำไย โปะด้วยน้ำแข็งป่น บางที่เรียกว่าเชงทึง เต้าส่วนมาจากภาษาจีนว่าเต้าส่วง คำว่าส่วงในที่นี้หมายถึงการใส่แป้งละลายในน้ำเพื่อให้เหนียวข้นขึ้น เต้าส่วนคือขนมหวานที่ทำจากถั่วเขียวเลาะเปลือกต้มกับน้ำตาล แล้วใส่แป้งมันกวนให้ข้นหนืด เดิมทีเต้าส่วนไม่มีการใส่น้ำกะทิ คาดว่าเต้าส่วนราดกะทิน่าจะเป็นการประยุกต์ของไทยแลนด์แดนมะพร้าวที่นิยมใส่กะทิในของหวาน แต่ก็เป็นส่วนผสมที่ลงตัวสุดๆ